แนท ณัฐชาเผยกำหนดคลอดลูกคนที่สอง น้องเรมีอา วันที่ สิบหก กันยายน วันเดียวกับแม่และพี่ แนท ณัฐชา ว่าที่คุณแม่ลูกสอง แนท ณัฐชานวลแจ่ม ภรรยาคนสวยของ เป๊กรัฐภูมิไข่นาค ที่ตอนนี้ท้องแก่ใกล้คลอดลูกน้อยคนที่สองเต็มที และเจ้าตัวเพิ่งจะประกาศแจ้งกำหนดการคลอด ผ่านไอจีส่วนตัวด้วยข้อความว่ากำหนดคลอดหนูมาแล้วนะคะ สรุปคือเกิดวันเดียวกันหมดเลยแม่แม่เรมาและเรมีอาวันที่ สิบหก กันยายนนี้พบกันค่าดีใจมาก ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าให้ลูกๆเป็นของขวัญวันเกิดรักของพระองค์อบอุ่นหัวใจ ป้าอย่าลืมของขวัญสามกล่องนะ ความพิเศษอยู่ตรงที่ทั้งสามคนจะมีวันคล้ายวันเกิดวันเดียวกัน คือวันที่ สิบหก กันยายน ซึ่งแนทเกิดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า น้องเรมาลูกชายคนโตเกิดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และกำหนดคลอดน้องเรมีอากำหนดไว้วันที่ สิบหก กันยายน หกหก